ว่า หลังจากที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีท่านสรุปตัวเลขปิดบัญชีแล้วปรากฏว่ามีความคลาดเคลื่อนเรื่องข้อมูลปริมาณข้าวสารจำนวนประมาณ สองล้านห้าแสนตัน อคสกับอตกเขาบอกว่าจำนวนข้าวสารนี้เนี่ยคณะอนุกรรมการปิดบัญชียังไม่ได้เอาไปคำนวณแล้วก็หักกลบลบหนี้เป็นสินค้าคงค้างในโกดัง ในขณะที่อนุกรรมการพอได้รับข้อมูลนี้ก็ยังไม่ตอบรับเสียทีเดียวเพราะยังไม่เห็นปรากฏเป็นรูปธรรม ว่าปริมาณข้าวสารดังกล่าวอยู่ในสภาพใดอย่างไร นี่ก็เป็นเหตุสำคัญประการหนึ่ง ประการที่สองก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความชัดเจนสบายใจนะครับที่มีบางฝ่ายพยายามจะสร้างเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าข้าวเน่าข้าวเกิดความเสียหายรัฐบาลไม่ใส่ใจหรือเปิดโอกาสให้มีการทุจริตได้ ก็จะได้มีการตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนเพราะว่าหลายกรณีที่มีการหยิบยกมาเนี่ย เมื่อตรวจสอบแล้วก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงแต่อย่างใดเช่นที่พนมสารคามล่าสุดเนี่ยนะ บอกว่ามีข้าวเน่าส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่วบริเวณ พอมอบหมายผู้ว่าราชการจังหวัดตัวแทนสวตลอดจนสื่อมวลชนลงไปตรวจสอบก็ไม่ปรากฏความเสียหายเป็นต้น ในส่วนของ การร้องเรียนจากประชาชน ที่ก็มีมาเป็นระยะเหมือนกันนะครับยังหน่วยงานรับผิดชอบว่าโรงสีนี้โกดังนั้นมีพฤติการไม่ปกติไม่โปร่งใสเนี่ยเราก็จะจับตาเป็นพิเศษ ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องเนี่ยก็จะลงพื้นที่ด้วยตัวเองในวันปฏิบัติก็อาจจะไปหลายโกดังหลายคลังสินค้าหลายจังหวัดหน่อยก็ตามแต่เงื่อนไขเวลาและสถานการณ์จะอำนวยแต่ว่าท่านก็จะลงพื้นที่เองครับ
ตอนนี้มีจังหวัด
ตอนนี้พอมีจังหวัดเป้าหมาย
จังหวัดเป้าหมายที่มอนิเตอร์
มีครับ
ประมาณขนาดไหนยังไงฮะตัวเลข
มีครับ ก็ก็มีจำนวนพอสมควรแต่ว่าขออนุญาตว่าจะเก็บไว้เป็นการภายในนะครับว่าพื้นที่ไหนโรงสีไหนจังหวัดใดเป็นเป้าหมายที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
ท่านอย่างการไปตรวจสอบอำนาจของเจ้าหน้าที่คือทำยังไงได้บ้างคะหรือแค่รายงานหรือว่ามีสามารถจับกุมหรืออะไร
ก็ดำเนินคดีได้เลยครับถ้าพบเห็นความผิดปกติดำเนินการตามกฎหมายก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่ทำอยู่แล้วแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีส่วนงานที่รับผิดชอบเฉพาะในการติดตามตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวเปลือกอยู่แล้วครับ
อย่างคดีที่พิจิตรนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ตั้งข้อหาอะไรบ้างคะ
ครับ มันมันอยู่ที่ประ
คดีใครบ้างคะถ้าตรวจสอบได้เนี่ย ในส่วนไหนที่เราจะต้องดำเนินคดีบ้าง
คือคืออย่างนี้มันอยู่ที่ลักษณะของการตรวจพบด้วย นะครับเช่นว่าถ้าเจอแบบที่พิจิตรนะครับว่า ไอ้ ข้าวที่ขึ้นบัญชีไว้มีจำนวนเท่านี้ไปตรวจสอบแล้วมันขาดหายเนี่ย แน่นอนครับเจ้าของโรงสีก็เจอดำเนินคดีฉ้อโกงยักยอก นะครับแล้วถ้ามีการตรวจสอบสืบสวนสอบสวนขยายผล ว่าเกี่ยวข้องกันเป็นขบวนการไปถึงใครตรงไหนเนี่ยก็จะดำเนินการอย่างถึงที่สุดตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีกำชับเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องดูนะฮะว่าแต่ละกรณีแต่ละข้อเท็จจริงเนี่ยเข้าข้อกฎหมายใดก็จะบังคับใช้ทุกข้อกฎหมายแล้วก็เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับว่าถ้าหากพบองค์กรหรือบริษัทโรงสีใดๆดำเนินการโดยทุจริตนอกจากดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะส่งให้กรมสรรพากร ตรวจสอบ รายงานการเสียภาษี ตลอดเวลาที่ผ่านมาว่าตรงไปตรงมาชัดเจนหรือไม่ประการใด ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เข้มข้นครับ